พ่อหนุ่มศรรามลั่น ใครจะว่าไงไม่สน ขออุ้มน้องวีจิจนโต สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนๆ ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลมาอัปเดตกันค่ะ เรื่องราวก็เกี่ยวข้องกับคุณพ่อสุดหล่อ หนุ่ม ศรราม เทพิทักษ์ ที่ช่วงนี้ดูเหมือนจะฮอตเรื่องดราม่าไม่แพ้เรื่องงานเลยนะคะ ประเด็นร้อนล่าสุดที่พูดถึงกันก็คือ สไตล์การเลี้ยงลูกสาวสุดน่ารักน้องวีจิค่ะ เพราะดูเหมือนว่าคุณพ่อหนุ่มของเราจะโดนทัวร์ลงเบาๆจากชาวเน็ต ที่เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการอุ้มลูกนี่แหละค่ะ คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า คุณพ่อหนุ่มเนี่ยก็โพสต์รูปลงคลิปน้องวีจิลงโซเชียลเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แฟนคลับก็เข้ามาเม้นชื่นชมความน่ารักของน้องวีจิกันเต็มไปหมด แต่ก็มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนี่สิคะ ที่ทำเอาคุณพ่อหนุ่มของเราถึงกับต้องออกมาตอบโต้แบบทันควันเลยค่ะ คอมเมนต์นั้นเนี่ยประมาณว่า ขาแทบจะถึงพื้นแล้วทำไมไม่ให้เดิน คือเหมือนจะตำหนิว่าน้องวีจิก็โตแล้วทำไมยังต้องอุ้มอยู่ ซึ่งคุณพ่อหนุ่มก็ตอบกลับไปอย่างเด็ดขาดเลยค่ะว่า ลูกผมทำไมจะอุ้มไม่ได้ครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยประโยคสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า ไม่ได้ลืมครับ ไปที่อื่นไป โอ้โห ฟาดกลับไปแบบไม่ไว้หน้าเลยนะคะ คือถ้าให้พูดกันตามตรงนะคะ คุณพ่อหนุ่มก็ให้เหตุผลในการอุ้มลูกว่า เป็นการใช้เวลาคุณภาพกับน้องวีจิ และก็เป็นสิทธิของคุณพ่อในฐานะที่เลี้ยงลูกมาด้วยตัวเองด้วยค่ะ ซึ่งก็จริงนะคะ เพราะใครๆก็รู้ว่าคุณพ่อหนุ่มเนี่ย ทุ่มเทเวลาและแรงกายแรงใจให้กับน้องวีจิมากแค่ไหน แล้วนอกเหนือจากประเด็นดราม่าเรื่องการอุ้มลูกแล้วเนี่ย คุณพ่อหนุ่มยังออกตัวแรงอีกนะคะ ว่าไม่ชอบให้ใครมาเรียกว่า คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวค่ะ เพราะคุณพ่อให้เหตุผลว่า ฟังแล้วมันไม่เท่เอาซะเลย ก็แหม จะเท่หรือไม่เท่ ไม่สำคัญเท่าบทบาทของความเป็นพ่อที่ดีจริงไหมคะ คุณพ่อหนุ่มยังยืนยันอีกด้วยนะคะ ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเลี้ยงดูน้องวีจิ ก็คือการปลูกฝังให้ลูกเป็นคนกตัญญูและมีสัมมาคารวะค่ะ ซึ่งเราก็เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าน้องวีจิเนี่ยเป็นเด็กน่ารัก อ่อนน้อม ไหว้สวย พูดจาไพเราะ น่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ อันนี้ต้องชื่นชมคุณพ่อหน่องเลยนะคะ ที่สอนลูกด้วยดีจริง ๆ คือดราม่าเรื่องการเลี้ยงลูกนี่นะคะ ไม่ว่าจะคนดังหรือไม่ดังก็โดนกันทั่วหน้าเลยค่ะ แต่ละคนก็มีสไตล์การเลี้ยงลูกที่แตกต่างกันไป บางทีสิ่งที่ผู้ใหญ่อย่างเรามองว่าถูก อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมสำหรับเด็กก็ได้ค่ะ หรือบางครั้งสิ่งที่พ่อแม่ทำด้วยความรัก อาจจะถูกมองในมุมที่ต่างกันออกไป อย่างกรณีของคุณพ่อหนุ่ม ศรรามเอง ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า พ่อแม่ทุกคนรักลูก และอยากให้ลูกเติบโตมาเป็นคนดีในแบบของตัวเองนี่แหละค่ะ การที่เราจะคอมเมนต์วิจารณ์ใครในโซเชียลก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดนะคะ เพราะบางทีสิ่งที่เราเห็นจากหน้าจอ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องจริงก็ได้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นมุมมองของคุณพ่อหนุ่ม ศรรามชัดเจนแล้วนะคะ ว่าสำหรับเขาแล้ว ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับที่เขาได้ดูแลน้องวีจิอย่างเต็มที่ และได้ใช้เวลากับลูกสาวที่เขารักที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ